ถ้าจะถามว่าโซนไหนของกรุงเทพมหานคร มีบาร์เยอะที่สุด อันนี้คงตอบยากน่าดูนะคะ แต่เราคิดว่าอารีคงจะเป็นโซนติดอันดับ ย่านที่มีบาร์เยอะมากที่สุด อีกโซนหนึ่งเลยล่ะค่ะ อย่างในวันนี้ Al the Rock ก็ได้มาเจอบาร์ลับที่มีชื่อว่า Partner in Crime บาร์ที่เต็มไปด้วย story จากหนังรักมากมาย รับรองเลยว่าถ้าคุณได้มาเช็คอินที่นี่ คุณจะไม่หลุดเทรนด์อย่างแน่นอนเลย มาค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปพบกับ Partner in Crime กันเลย คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงมิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด และนี่ก็เป็นเหตุผลที่เรามาที่ Partner in Crime ค่ะ เพราะในเดือนพฤษภาคมนี้ Partner in Crime เขาเกาะกระแสการเลือกตั้ง ทางร้านได้จัดค็อกเทลสูตรลับเฉพาะมาเพื่อการเลือกตั้งนี้เลย อย่างแก้วแรก หนุ่มคลีโอผงา3นิ้ว แก้วนี้ base หลักคือวอดก้าค่ะ มีความอมเปรี้ยว หอมกลิ่นผลไม้ กินง่ายมากๆ แก้วที่2ร่างทรงดูไบ base หลักของแก้วนี้เป็นจิน มีความหวานนำและเปรี้ยวตาม ให้ความรู้สึกเหมือนดื่มน้ำผลไม้เลยค่ะ ไม่มีกลิ่นของแอลกอฮอล์เลย อร่อยมาก แก้วต่อมาตาอ้วนนิทรา ตาอ้วนจะมีความหอมของวานิลาไซรัป ดื่มเข้าไปแล้วจะยังได้กลิ่นของเตกิล่านิดๆ แต่โดยรวมแล้วก็ยังเป็นค็อกเทลที่กินง่าย ดื่มได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ และแก้วนี้ลุงแก่นเซียวเกรี้ยวกราด แก้วนี้ขอบอกเลยว่ากินยากมาก เพราะคุณจะได้รับรสของแอลกอฮอล์แบบเต็มๆ ใครชอบเข้มๆแบบดุดันไม่เกรงใจใคร แอร์คิดว่าต้องแก้วนี้เลยค่ะ ถึงจะกินยากและเข้มไปหน่อย แต่รสชาติดีนะคะ ดื่มไปแล้วติดหวานปลายๆด้วย พี่เจ้าของร้านเนี่ยยังบอกอีกนะคะ ว่าถ้าใครกินครบ 4 แก้วจะได้ปลดล็อกค็อกเทลลับด้วยนะ แต่สิ่งที่ต้องทึ่งอีกอย่างหนึ่งสำหรับการมาที่ Partner in Crime นี่ก็คือ story เรื่องราวในการตกแต่งร้านของที่นี่ค่ะ พี่เจ้าของร้านตั้งใจให้ Partner in Crime สื่อออกมาถึงความเป็นคู่รัก โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังรักเก่าๆ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในหลาย ๆ มุมของร้านจะมีงานอาร์ตที่เป็นคู่รักอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ นอกจากความโรแมนติกแล้ว พี่เจ้าของร้านเนี่ยยังมีความตั้งใจอีกว่า ลูกค้าที่เข้ามาที่นี่จะต้องได้สัมผัสถึง sense 5 อย่าง นั่นก็คือรูป รส กลิ่น สี และเสียง เมื่อลูกค้ามองเข้ามาในร้าน คุณจะต้องรู้สึกได้รับแรงดึงดูด และอยากที่จะเปิดประตูเข้ามา เมื่อเข้ามาแล้ว ลูกค้าจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นในร้านที่หอม และให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากๆค่ะ ต่อมาเป็นในเรื่องของรสชาติ ต้องบอกว่าเครื่องดื่มของที่นี่จะเน้นไปทางดื่มง่าย ดื่มได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แถมแต่ละแก้วก็ยังมีสีสันสวยงาม รับรองเลยว่าไม่มีแก้วไหนถ่ายรูปออกมาแล้วไม่สวยแน่นอนค่ะ อย่างแก้วนี้เป็นเมนู signature ชื่อว่า Seducer Trap แก้วนี้เน้นให้ความสดชื่น เปรี้ยวหวาน หอมลิ้นจี่ เหมาะกับสภาพอากาศในบ้านเราตอนนี้มากๆค่ะ ร้อนๆมาเจอกับแก้วนี้เข้าไป รับรองว่าชื่นใจสุดๆ แก้วต่อมา Undercover vs Spy base หลักของแก้วนี้จะเป็น red wine และเตกิล่าค่ะ จริงๆ แล้วแก้วนี้เหมือนจะดูแรงๆ ใช่ไหมคะ แต่บาร์เทนเดอร์เนี่ยจะเอาไข่ขาวเข้ามาตัดทำให้ดื่มง่าย และไม่รู้สึกถึงแอลกอฮอล์ที่แรงจนเกินไป แถมยังได้ความหอมจากวานิลาด้วยล่ะค่ะ แก้วที่ 3 Private Confession แก้วนี้จะให้ความหวานแต่แอบแรงนิดๆ ความหวานที่ได้จะมาจากเหล้าสมุนไพร และที่เราเห็นบาร์เทนเดอร์ฉีดในตอนท้าย อันนั้นคือแอบแซงค่ะ และแก้วสุดท้าย Untouchable ตัวนี้ base หลักเป็นเหล้าจีนค่ะ เอกลักษณ์โดดเด่นของแก้วนี้แอดยกให้ความหอมของตัวเหล้าจีนเลย มีความหวานนำ ดื่มง่าย และปิดท้ายด้วยความอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยจริงๆค่ะ นอกจากเครื่องดื่มที่อร่อย ทางร้านก็ยังมีดีเจมาคอยเปิดแผ่นเสียงเพราะๆด้วย บอกเลยว่าให้ความคลาสสิกเหมือนอยู่ในยุค 90 เลย แนวเพลงก็จะเปลี่ยนไปตาม mood เรื่อยๆ ยิ่งดึกยิ่งสนุกมากเลยค่ะ แอบกระซิบบอกนิดนึงว่าเจ้าของร้านใจดีมาก ดูแลลูกค้าดีสุดๆ แอดรับประกันค่ะ แล้วสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ทางร้านก็จะมีอาหารเข้ามาแล้วด้วยนะคะ ทุกคนรอกันได้เลย แต่หากใครมาที่นี่แล้วรู้สึกเบื่อ สามารถขึ้นไปเดินเล่นที่ชั้น 2 ของบาร์ได้นะคะ เพราะชั้น 2 เขาเป็นร้านขายแผ่นเสียง มีแผ่นเสียงหลากหลายแนว ทั้งไทยและสากลเลยล่ะค่ะ และถ้าใครอยากจะตามแอดมาที่ Partner in Crime ร้านตั้งอยู่ที่โครงการ The Hub อารีนะคะ ใครที่เอารถยนต์ส่วนตัวไปจอดรถในโครงการได้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะมาสนุกสุดเหวี่ยง โดยไม่ต้องห่วงเรื่องขับรถกลับ ก็สามารถนั่ง BTS มาลงที่สถานีสะพานควาย แล้วนั่งวินต่อมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ แอดว่าถ้าใครที่ชอบบาร์แบบมี story มีมุมถ่ายรูปสวยๆ และเครื่องดื่มอร่อยๆ ที่นี่คงจะเป็นที่ในฝันของคุณอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปการรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แอดก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ